เอาผู้ใดมา เอาผู้ใดมาล่ะ
โอ้ยยายละบทนี่ละว่าสิป้าลูกหลานมาสมัคร
เอา
หมอลำน้ำ
เด็กหญิงดาบทชมพู่นาคตัวนี้
แมน
เจ้ามาหยังยาย
มาพาหลานมาสมัครหมอลองหมอลำนี่ละ
ผู้ใดหลานเจ้า
นั่งนี่ละนั่งต้องใส่ชมพู่นางนี่ละ
สวัสดีจ้า
วัดเลย
เอา โอ้เนี่ยหลานสาวอ่ะ
จ้านี่ละแม่นนี่ละ
เอา ลูกผู้ใด
ลูกบักใน
เอาลูกบักในบักในบักในนี่บักในลูกไผ
บักใน บักในลูกไม่ใช่บทนี่ละจ้า
บักในลูกไม่ใช่บท
สิพาหลานมาสมัครน้ำพลอยในบ้านนี่ละ
บ่ไอไอ ในไอชายนี่บ่ชายชมพู่นาคนี่บ่
แม่นจ้าชมพู่นาคนี่ละ
ในเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจวนเนี่ย
แมนแมน
เอาลูกบ้านข่อยตัวนี้
แมน
เอานึกว่าเป็นผู้ใดอันนี้กับเอ้าลูกสาวตัวนี้
นั่นละ แมน
น้องน้องหยังก็ลูก
น้องปอจ้ะ
น้องปอเอาเอาผู้ใหญ่ปานนี้ติลูกสาวก็เลย
นี่ปานนั้นใหญ่ก้อยสูงก้อยใหญ่
แม่ม
ก้อยยาเหรอ
สูงเจินเทือน
เป็นสาวกำลังมันสิกำเป็นสาวแล้วนี่
เป็นสาวแล้ว น้องปอน้องปอใสเอาเห็นแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ
แมน
ขนาดอยู่
แมนแมนนี่หรือเราเป็นตาเด็กหน่อยตาจีแออยู่
โอ้ มื้อนี้ก็เลยมา
แมน
มาย้อนว่ามาหยังก็ให้ถามตรงๆ
มาได้ยินว่าผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ที่เอา
รับสมัครดิติ
รับสมัคร
นักร้องนักแสดงนี่บ่
นักร้องนักแสดงเลยที่มาถามสมัครนำผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ
โอ้เจ้าเจ้าได้ข่าวมาได้ไสเจ้าได้ข่าวมาได้ไสผู้ใดบอกเจ้า
จะให้ร้านมา โอ้ยได้ยินข่าวว่าแซวๆอยู่รอบ้านน่ะล่ะก็เลยมา
โอ้โอ้ยได้ยินข่าวแซวๆอยู่รอบบ้านก็เลยมา
แมน
บัดนี้ก็ตัดสินใจว่าเอาหลานสาวบ่ได้เรียนบ่
บ่
เซาเรียน
เศร้าเรียนแล้วเลยสองปีแล้ว
แม่บ่นี่สองปีแล้วเอ้าแสดงว่าอยู่ตอนนี้หลานสาวอยู่อยู่ม.ไหนแล้วอายุอายุจักปีแล้วตอนนี้
แมน อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเอ้า
แมน
เผลอเข้าเดียวพอสิบเจ็ดปีที่ลูกสาว
นั่นละ สิบเจ็ดปีแล้ว
แม่บัดนี้
หลานสาว
เอาแสดงว่าสิบเจ็ดปีปีหน้าก็สิบแปดตัวซั่น
แมนปีหนักสิบแปดแล้ว
<laughs> แม่นบ่โอ้บรรลุแล้วตัวนี้
แมน แมน
เออน้องน้องปอใส
น้อง
ซื้อซื้อว่าซื้อซื้ออีหลีซื้อว่าหยังก่อน
ซื้อหลีต้องใสชมพู่นาค
นางน้องน้องท่องใสเออนะตอนนี้ยังเป็นนางสาวเนาะ
ซื้อเหรียญน้องปอ แมน
เออนางสาวมันเด็กหญิง
นั่นละแมนอืม
นางสาวท่องใสชมพู่นาค
แมน
ฟังได้ซื้อนะ
อืม
น้องทองใสผู้นี้
นั่นละนางท่องใสหมดแล้ว
เอ อ โอ้คิดพ่อจังไดจัง
ท่องมาท่องใสเห็นมันขาวมันสะอาดดีแต่หน่อยๆก็ใส่ซื้อท่องใสรถ้
โอ
มักจังสี
ก็เห็นตั้งแต่น้อยๆจนฮอด
แมน
เรียนหนังสือมหนึ่งมสองก็เห็นอยู่แต่ว่า
แมน
สี่ห้าปีมานี่หัวก็เห็นลูกเด้นี่
นั่นละแมน
เข้าเดียวเป็นสาวแล้ว
แมน
ตะกี้ก็แล่นเล่นน้ำนี่นาอยู่นี่
นั่นละกับน้องนี่นาพากันเล่นขายของเล่นเงี้ยน้อยกันดูตาจี
ไปน้ำกันอยู่นี่ เอาเดี๋ยวสิถามหลานสาวเบิ่งบัดนี้
ถามบัดสัมภาษณ์รูปบัด
นี่ล่ะ เอ่อยายพามาฮือฮือจังไดเอาพ่อสิถามเอ่อตั้งใจมาบ่นี่ เฮ้
ตั้งใจมาจ้ะ
ตั้งใจมาแม่บัดนี้
นั่นเห็นบ่
บ่ได้คิดเลยบัดนี้ตั้งใจมาจ้ะ
เห็นบ่ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้
โอ้แสดงว่าคิดว่าอยากมาอยู่นำพ่อนำเพชรลำเพลินบ่นี่
จ้ะ
อืมบ่ได้บ่ได้แต่ผมก็ยังบ่คิดว่า
บ่ นั่นยังสั่น
ลูกหลานสิมา
แม่น
ยายก็คิดว่าอยากให้หลานมาอยู่นำบ่
แม่นว่าอยากให้มาอยู่นำแล้วผู้ใหญ่นี่นะนำตำเจียวพอน่ะเจ้าของนั่นละ
ครับ นำแม่พรนี่
แม่นนำพ่อนำแม่นี่ละ
ครับ
เอิ้นพ่อเอิ้นแม่โลดละนี่
เอากับพ่อเขาก็เป็นเสี่ยวกันไหม
นั่นละ
ก็ซ้ำลูกสาวแล้วเนาะ
กันนั้นแล้วก็มาฝากไว้นำพ่อนำแม่มึงตัว
โอ้บัดนี้อีหล่าก็ร้องเพลงร้องหยังเป็นอยู่ตัวลูก
เป็นจ้ะ
เป็น
จ้ะ
พอได้อยู่เนาะร้องเพลงร้องส่วนมากสิร้องเพลงอ่าอ่าพวกลำพวกหยังเคยบ่ลูกเคยบ่พวก
เคยนิดหนึ่งจ้ะ
เป็นก่อนร้องก่อนลำจั่งซี้บ่ลูก
แม่นจ้ะ
โอ้เคยนิดนึง
ก่อนลำกับฟอนไม่ใช่ผากไปฟอนเต้นเต้นเต้นอยู่หมู่บ้านฟอนเต้นเต้นอยู่ไม่ผากแม่นไปหาไม่ใช่ผากหมู่บ้านไปอยู่หันแต่ว่าคำมือ
เนี่ย โอ้แสดงว่าไปหาแม่ภาพแล้ว โอ้ ฟ้อนเลียนเต้นเลียนเต้น
เออไม่ใช่ผากเรานุ่งสุดแต่เราเราไปเปิดพัดลมแต่ฟอนเต้นเต้นแล้วฮ้อน
โอ
เห็นบ่ไปนั่งอยู่หันไอ้นั้นแล้วว่าจังสี่ยกว่าจังว่าไอ้ไอ้ที่ว่าต้านเตียงที่อยู่นอนอยู่น้ำไม่ใช่ผาก
้ ปา ดโธ่
กับกับแม่ยิ่ง
อืม
แล้วว่าจังสี่จังสี่แล้วว่า
แม่นบ่
เราไปซับแม่นดู
โอ้จังซี่จังซี่เลยบ่
เออน่ะเออจังสี่จังสี่เลยเราเราบอกเลยเรานั่งนั่น
แสดงว่าเขายกโป้ให้ ปาดบ่เบิ่งหุ่นหน่วยการหน้าตาแหมเขาโอเคเลยเด้
แม่มันก็หุ่นดีได้ยามันแล้วผู้ดีได้ยาเด้
สูง ส่ำกันกับ
ยาเฒ่าซื่อๆ
เน่เน่กับเน้อเนิดเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีพอดี
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ล่ะ
นั่น
ลูกสาวเน่เน่เน้อเนิด
นี่น่ามาพี่เนี่ย
เน่เน่กับเน้อเนิดอยู่ไสลูกมาหาพ่อจะเข้าในลูกอยู่บ่นอเพิ่นไปร้านค้าอยู่
ไปร้านค้าแล้วจังซั่นนั่น
เดี๋ยว พอกันอันนั้นน้องพอดีน้องอายุก็สิไล่เลี่ยกับโตนี่ล่ะนี่นี่กับเนิร์ดเขาประมาณเกือบสิบหกปีแล้ว
อืม
นี่เจ้าของก็สิบเจ็ดโอ้ไล่เลี่ยกันเลย
เออไล่เรียกกันดีแล้วตัวดาวลูกไก่มึงถือกันบ่จังตัว
โอ้ดีแล้วตัวดาวลูกไก่เอาติเอ้า
เอ้ยเป็นดาวลูกไก่ถือกันแล้ว
เอาเจ้าหูจักดาวลูกไก่อยู่บ่
เอ้ยหูจักโบดจังไดมาเว้า
<laughs> ป้าด
เห็นบ่
แม่ดาวบทคือจับแต่ว่า
เอ้ย
เออทีมงานพอดีเลยพอดี
แม่เนี่ยบดมักตะหึงแม่เนาะมักตะได
ขาดดาวลูกไก่อยู่โตนึงพอดีไก่น้อย
แม่นแม่นแม่นน่ะละพอดีแล้วเนาะ
นี่ผมก็ประกาศหาอยู่วังเวียนผมไล่สดอยู่ว่าอยากได้ดาวลูกไก่จักโตสองโตมาเสริมกัน
แม่น เดี๋ยวนี้ใจจักโตฮะนี่
เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่โตนึงก็พอดีเลยมาซุบตัวนี้
เออแม่นอยู่จังซั่นแล้ว
มีบ่นี่เดี๋ยวเด้อไล่เบิ่งก่อนนี่หน้านี่นี่เนอเนิร์ดสามนอเขาแล้วแล้วก็ไพลิน
จอดจอดใส่กันจน
แล้วก็พี่ พี่อ่ามาใหม่คนหนึ่งเป็นห้า
นั่นนั่นนั่น
แล้วก็ถ้าทองใส
แม่น
น้องปอทองใสมาด้วยนี่
แม่นจังซั่น
จะเป็นหกโอ
อืม้
ยใส่เดียวกันเลย
มันได้ลูกเป็ดมากอะลูกเป็ดมันขึ้นมาจากน้ำมันขี่มอไซค์มากก็ได้เจ็ดโต เห็นบ่พอดีเลยหกโตเจ็ดโตกับน้องนี่นะ
<laughs> อยากได้พูดแล้วเจ็ดโตพูดแล้ว
เนาะแม่นอยู่โอ้แม่นแม่นได้หกแล้วเนาะ
เออคันมีคู่กันดีแห่งดี ว่าแต่ว่าโตที่หกกับโอ้ยเบิ่งหน่วยการหน้าตาครับพี่น้องเอาเอายับมาเพียงน้อยลูกเอานั่งก่อนนั่งก่อนกับยาย
เดี๋ยวก็มาดอก จังซั่นแล้ว นั่นไป ไปนั่งบนนั้นนี่ไป
นั่งนั่งมามามานั่งคุยกันจะเข้ากัน
ไปนั่งมานั่งคุยกันเนาะ
อ่าตัวมาพี่แจ้งแจ้งยายมาน้ำหลานนี่
มาแจ้งแจ้งเนาะ
โอ้พี่พี่น้อง
อ๋อจังซั่นดอก
มาหอดจอดถึงมาถึงสำนักงานเลยถึงยายถึงหลาน
แม่น
โอ้
จังสั่นแล้วมักผู้ใหญ่บ้านหลายแม่เนาะก็มาตัวบ่ไปดอกน้ำเพิ่น
อีหลาแต่เก่าติดตามอ่าติดตามเพชรลำเพลินหรือติดตามทางไหนโตอยู่บ้าน
ติดตามเพชรลำเพลินจ้ะ
บ่มีเฟซมี LINE บ่แต่เก่า
มีอยู่จ้ะ
อ๋อก็เบิ่งโซเชียลอยู่เรื่อยแม่นบ่
จ้ะ
แม่นมันมึงมันออกใส่ดีมันออกใส่
นี่ครับ ลูกสาว
อืมบ่ซั่น
ลูกสาวเลยเนาะน้อง
บ่ซั่นยายสิพามันมาแต่มันมั่นใจใส่มันตัน
โอ้บ่แม่นเพิ่นสิส่งมาให้อีหลีบ่ฮึ
แม่นเนาะนั่น
อืม โอ้
เห็นมันมา
ทีมไซส์เดียวกันเลยกับน้องๆที่อยู่นี่
นั่นแหล้วแม่งมักเท่าใดเด้หมอลำนี่บ่นั่นเด้บ่ได้ว่าเด้
เดี๋ยว เอา
มักม่วน
ส่วนมากก็เลยเคยร้องเพลงอยู่
จ้ะ
แม่นอยู่มันร้องเป็นเบิดละอี
เอ่อ สิร้องเพลงประเภทใดลูกเอาให้ฟังที่ถนัดส่วนมากลูกทุ่งอินดี้หมอลำ
อินดี้จ้ะ
ส่วนมากสิร้องอินดี้บ่แม่มเขาแก็
จ้ะ
จังซั่นแหล้วหมอเขาเจ็บจังซั่น
บอินดี้เลย หมอลำนี่ก็ทันได้ปานใดดอกเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ครับ
หมอลำก็ฟ้อนแย่ๆดีอยู่หมอลำมันลำฟ้อนดี
แต่วาดลายท่าฟ้อนเป็นตาฟ้อนเป็นบ่ลูกสาว
แม่นอยู่แม่นมันฟ้อนดีตัวมันอ่อนแม่นมันร้องดี
แม่นบ่ โตเคยอยู่โรงเรียนเคยฟ้อนนาฏศิลป์เคยหยังบ่ลูก
เขาก็ไปฟ้อนยุ่นละ
เคยจ้ะ
เคยอยู่บ่
จ้ะ
โอ
แม่นอยู่เขาได้สุด้เขาได้ลำนาฏศิลป์แม่อยู่ในวัดเขาก็ไปลำไปฟ้อนเด้ล่ะ
เอาเอาจั่งซี้อีหล่ายืนยืนให้พ่อเบิ่งแหน่ยืนแล้วก็เฮ็ดอ่าท่าฟ้อนนำนี่เอา
ฟ้อนให้เรามึงแน่เอา
เฮ็ด บ่บ่ฟ้อนก็ได้เฮ็ด
นั่นบ้างไว้เออทอแขนในเหยียดมือ
เหยียดมือ นี่เออเอาเอาเอากางสองข้าง
นี่เด็กกลางกลางนี่กลางออกอ่ะ
เออนี่พี่น้องโอ้โอเคแล้วส่ำนี้รู้แล้วโอเคลูกนั่งก่อน
เออ เออ นาฏศิลป์บัดหลวงพ่อมาหยังเพิ่นมันกับอะไรไปแม่นฮอดได้เงินแม่
อ๋อเวลากิจกรรมงานอยู่บ้านบ้านเฮาจั่งซี้บ่
มางานใหญ่แม่ แม่น
ไปฝึกไปต้อนรับไปฟ้อนต้อนรับแขก
แม่นแม่นมันก็ได้ไปเลยลำน้ำหมอลำ
รำทอเสื่อกกจั่งซี้แม่นบ่ประมาณนี้บ่
แม่นแม่นได้ไปมันได้ไปเบิด
หรืออีหล่าไปอยู่อ่าโรงเรียนก็ได้เป็นนางรำโรงเรียนบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ฟ้อนฮอดแสดงอิหยังต่อเล่นบักอิหยังต่อตลกตอนโตเพห้าพุ่นตัว
นี่พี่น้อง
เป็นยายเป็นหยังพุ่นตัวอีเขาอีอำอีหยังหมู่มันมุ่นแสดงว่ายายนั่นยายนี่ตัวรักบักม่วงบักมี่ไปตัว
นี่
เขาไปเล่นละครอยู่โรงเรียน
<laughs>
เป็นเบิดเด้
เอาเอาจั่งซี้
มันเก่งเด้แต่ยามันตัว
เอาจั่งซี้ยายถือว่าจั่งใดก็มาฮอดแล้วป๊าดบ่คิดว่าสิหมู่เจ้าสิมาเดะ
แม่น นั่นแล้วมาตัวกับมาใจกับมังกับหมอคำปานใดกับมา
ผู้ใหญ่บ้านก็ยังงงอยู่ บ่เห็นลูกสาวโดนแล้ว
อืมใจคำปานใดกับมาเด้
เดี๋ยวผมสิถามลูกเขาเดี๋ยวอีหล่าพ่อจะถามหนูก่อนถือว่าตัดสินใจมามาคักๆบ่นี่พ่อถามก่อน
แม่นจ้ะ
ตั้งใจมาบ่
จ้ะ
บ่มีครูบังคับมาตั่ว
แม่นจ้ะ
อืมยายก็อนุญาตให้ลูกให้หลานมาเนาะ
แม่นแม่นมันก็มักแนวนี้ก็เลยพามันมามันแม่ย่ากับทักมันอยู่ว่ามึงสิเอาแท้บ่มันก็ว่าแท้แท้ก็เลยไปพามา
อ๋อนี่นี่ล่ะขอให้มีจิตมีใจก่อน
เด้ นั่นล่ะ
อันดับแรก
นั่นล่ะ
เก่งบ่เก่งพ่อบ่ทันได้ว่าเพราะว่าหน่วยก้านหน้าตาหุ่นเขาได้อยู่แล้ว
แม่นก็ซ้อมกันเว้าอยู่นำกันล่ะจังได้พามา
เขาก็มีเชื้อมีสายอยู่
อืม
จั่งป้าเขาแม่นบ่
แม่น
ป้าเขียวเขาอ่ะไอ้สี่เหลี่ยมอ่ะ
นั่นล่ะสี่เหลี่ยมล่ะ
ก็เคยเป็นหมอลำเก่าสาวน้อยเพชรแพง
แม่นแม่นนั่นล่ะ
นี่พี่น้องครับโอ้ มาฮอดจะถึง
มันก็นุ่งชุดสี่เหลี่ยมแล้วไปซ้อมไปเต้นนำนำถ้าเจ้ามีงานมีหยังมันก็ไปซ้อมไปเต้นนำหมู่ ใส่ชุดอันนี้ล่ะไปของไปเสียวมีมันสิยากหยังว่าซั่น
อืม เอาก็ถือว่ามาฮอด พ่อสิบอกเลยเดี๋ยวพ่อรับแล้วรับไว้เลย รับไว้แต่ว่าเฮาสิคุยกันอ่า
ฝากไว้กับผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะ
แบบใด จังมาคุยกันอีกเทื่อนึงจะตกลงกันสิไปสิมาสิอยู่จั่งใดเนาะลูกเนาะ
แม่น แม่นอยู่แม่น
เดี๋ยว ให้พี่น้องได้ติดตามตอนต่อไปครับนี่คือน้องน้องปอน้องปอทองใส เออหลานสาวพยาบาลลูกสาวพยาบาลนี่ละ
นั่นล่ะลูกสาวผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะมอบให้ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะกับแม่
เออทองใสชมพูนาค ลูกบ้านหมู่ที่สิบสี่ต่างหากพี่น้องครับ
พร แม่นกับผู้ใหญ่บ้านแล้วกับแม่พรนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะแม่นจังซั่นแล้วบ่นั่นหลาย
ดึกค่อนไก่บักม่วงตัวนี้ เออเอายืนขึ้นจักบาทนี่ลูกยืนขึ้นจักบาทนี่ยืนขึ้นจักบาทนี่
คอนไก่ม่วงแล้วว่า
พี่น้องครับนี่ สูงใส่ชุดนี่คือสง่าเลย
สูงเด้อ
นะครับเอาโอเคลูก thank you thank you หลายๆเด้อยายเด้อขอบคุณหลายๆ
เออ เออไว้
ถือว่า
เอาบัด
มากับลูกกับหลาน
เออ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ